ทีนี้ถ้าเป็นอีกกรณีหนึ่งนะคะ อีกกรณีหนึ่งในกรณีที่ข้อมูลของเราเนี่ยไม่เป็น normal distribution นะคะ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง กลุ่มหรือทั้ง สอง กลุ่มที่เราต้องการเปรียบเทียบ ถ้ามีกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่ข้อมูลไม่เป็น normal distribution เนี่ย เราจะไม่สามารถใช้ mean ในการเปรียบเทียบกันได้ ในกรณีนี้เนี่ยเราจะต้องใช้ median นะคะในการเปรียบเทียบ ซึ่งสถิติที่ใช้เปรียบเทียบ median ระหว่าง สอง กลุ่มเนี่ยก็จะมีอยู่ สอง ตัวนะคะก็คือตัวถ้าเกิดเป็น pair samples เนี่ยก็คือถ้าเกิดเป็น before and after เหมือนตัวอย่างใน part ที่แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดข้อมูลมันไม่เป็น normal distribution เราจะใช้สถิติที่ชื่อว่า Wilcoxon signed rank test นะคะแต่ถ้าเกิดเป็นข้อมูลที่เป็น independent sample ก็คือมาจากข้อมูลมาจากคนละกลุ่มคนละคนกันเนี่ย เราจะใช้สถิติที่ชื่อว่า Mann-Whitney U test นะคะ ทีนี้การเลือกสถิติใน Jamovi เนี่ยก็ไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวจะใช้ตัวอย่างเดิมเลยนะคะทีนี้เราจะทำการ compare median นะคะ โดยที่เราจะทำเหมือนเดิมเลยนะในตัวอย่างเดิม โดยที่เราจะสมมติว่าข้อมูลที่เรามีเนี่ยเป็นข้อมูลที่เป็นการกระจายแบบโค้งไม่ปกตินะคะ จริงเราก็เริ่มจากวิธีการเหมือนเดิมค่ะ เราก็ explore ก่อน เพื่อที่เราจะหา median นะคะเดี๋ยวจะยกตัวอย่างจาก pulse หนึ่ง pulse สอง ก่อนเนาะ ก็คือเป็นการเปรียบเทียบ before and after เนาะ เนี่ยเราก็เอา median ของทั้ง สอง กลุ่มเนี่ยไปเปรียบเทียบกัน เราต้องการเปรียบเทียบว่า เจ็ดสิบ กับ หนึ่งร้อยสี่ เนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติหรือไม่นะคะจริงๆเราก็ต้องดูพลอตด้วยเนาะ จากตามตัวอย่างเดิมเลยค่ะ อันนี้เราจะสมมุติว่าทั้งสองกลุ่มเนี้ยมีการกระจายแบบโค้งไม่ปกตินะคะ เราจะทำการ analysis โดยใช้ Wilcoxon rank test นะคะ มาที่เดิมเลยนะคะนี่ค่ะ pair sample pair value นะ เหมือนเดิมทำเหมือนเดิมเป๊ะเลย แต่ตอนนี้เราจะไม่ใช้ pair sample t-test ละ เพราะว่าข้อมูลเราเป็นการกระจายแบบโค้งไม่ปกติ ให้มามาติ๊กที่ตรงนี้นะคะ Wilcoxon rank test นะ นี่เลย ตรงนี้เราก็จะได้ p value ที่มาจาก Wilcoxon rank test เสร็จแล้วเวลาเวลาเราเอาไปเขียนเราก็แค่เอา median สองกลุ่มเนี้ยไปเขียนกำกับด้วย p value น้อยกว่าจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง อันนี้ก็คือเสร็จแล้วสำหรับตัว Wilcoxon signed rank test นะคะถัดมานะคะ แล้วถ้าเราต้องการที่จะเปรียบเทียบ median โดยที่ข้อมูลมาจากคนละกลุ่มนะ จากตัวอย่างเดิมเราเปรียบเทียบน้ำหนักของเพศชายและเพศหญิงโดยใช้ mean เนาะ แล้วถ้าเกิดว่าน้ำหนักของเพศชายหรือน้ำหนักของเพศหญิงเนี่ย การกระจายมันไม่เป็นโค้งปกการกระจายมันไม่เป็นโค้งปกติเนี่ย เราจะใช้ median ในการเปรียบเทียบกันแทนนะคะ ก็เริ่มจากหา median ก่อนเนาะ ก็ explore descriptive นะคะ แล้วก็ หา median ของน้ำหนักนะคะ โดยแบ่งตามเพศเนาะ เราก็จะได้ median ของ เพศหญิงอยู่ที่ หกสิบ เนาะ เพศชายอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าอ่ะในกรณีนี้เราจะสมมุติว่าการกระจายของ สอง กลุ่มนี้มันไม่เป็นโค้งปกติ เราจะใช้ median ในการเปรียบเทียบกันอ่ะทีนี้เราก็มาที่เดิมเลยนะคะ t-test อันนี้เป็นคนละกลุ่มนะข้อมูลมาจากคนละกลุ่มเราใช้ independent sample t-test อ่ะ แต่ถ้าเกิดข้อมูลเราเนี่ย ไม่เป็น normal distribution นะ เราก็ใช้ Mann Whitney U test แทนนะคะอ่ะอันดับแรกเราก็ต้อง add ตัว น้ำหนักเข้ามาก่อนนะกรุ๊ปด้วยเพศเนาะ อ่ะทีนี้เราจะมาติ๊กตรงนี้นะคะ เดิมเนี่ยเราใช้เป็น student t-test เนาะ ถ้าเกิดข้อมูลมันกระจายปกติ แต่ถ้ากระจายไม่ปกติเราก็ใช้ Mann Whitney U test นะคะ ก็จะได้ตัวเลขออกมาเป็น p value เนาะ เวลาเราเอาไปเขียนเนี่ย อันเนี้ยตัว median มันจะลบกันไม่ได้ไม่เหมือนตัว mean เนาะ ตัว mean มันหา mean difference ได้ แต่ถ้าเกิดเราต้องการจะใช้ median เนี่ย เราก็ต้องเอา median ไปเขียนกลุ่ม female ได้ หกสิบ กลุ่ม male ได้ เจ็ดสิบห้า กำกับด้วย p value น้อยกว่าจุดศูนย์ศูนย์หนึ่งอ่ะ อันนี้ก็คือตัวอย่างการใช้ non-parametric test นะคะสำหรับข้อมูลที่มีการกระจายแบบโค้งไม่ปกตินะคะ ซึ่งตัวโปรแกรมเนี่ยมันไม่รู้นะคะว่ามันจะต้องใช้อันไหน เรามีหน้าที่เลือกเองนะจากการประเมิน distribution ของข้อมูลที่เรามีว่าเราควรจะใช้สถิติใดในการวิเคราะห์ข้อมูลของเรานะคะ